สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสาร รีวิวรถยนต์ใหม่ๆทั้งสเปคฟีเจอร์ และประสบการณ์การขับขี่จริงสำหรับวันนี้เราจะพามารู้จักกับ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี ยอดนิยมที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในทำให้ดูหรูหรามากขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรงและดีไซน์ที่ทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน ดี อาร์ แอล ให้ความสว่างชัดเจนและสวยงามกันชนหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนและโดดเด่น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ทันสมัย ล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายขนาดทั้ง สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และด้านหลังมีไฟท้ายเลดดีไซน์สปอร์ตเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับขี่กลางคืน นอกจากนี้ยังมีเส้นสายรอบตัวรถที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและพรีเมียมมากขึ้น ในส่วนของภายใน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ให้ความกว้างขวางนั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศสำหรับรุ่นท็อป คอนโซลหน้ามีดีไซน์ทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงลำโพงรอบคันทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถควบคุมอุณหภูมิแยกซ้ายขวา ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง เครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบดีเซลและเบนซิน รุ่นดีเซล สองจุดแปด ลิตร สี่ สูบเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลละมีความคล่องตัวมากขึ้น ส่วนรุ่นเบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือ แปด สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำให้สามารถเลือกใช้ตามความต้องการในการใช้งานและสภาพถนน ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ใหม่ครบครันประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ทำให้มั่นใจได้ทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี และระบบช่วยลงทางลาดชัน แดก ทำให้การขับ Fortuner ทั้งบนถนนเรียบและทางวิบากมีความมั่นใจและปลอดภัย สำหรับความสะดวกสบาย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมฟีเจอร์ที่ช่วยชีวิตประจำวัน เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบปุ่มกด ระบบกุญแจอัจฉริยะ ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง และกล้องมองหลังที่ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น รุ่นท็อปมีหลังคาซันรูฟไฟฟ้าเพิ่มความหรูหราและความโปร่งสบายในห้องโดยสาร ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และ Wi-Fi Hotspot ช่วยให้ทุกคนสามารถเชื่อมต่อโลกดิจิทัลระหว่างเดินทางได้ การขับขี่ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งการเกาะถนนการซับแรงกระแทกและความนุ่มนวลบนทางเรียบส่วนการขับขี่ทางวิบากระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่ช่วยให้รถสามารถลุยน้ำ ข้ามเนินและขับบนถนนลูกรังได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้ควบคุมง่ายและคล่องตัวและระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังมีรุ่นย่อยหลายแบบให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการ ทั้งรุ่นมาตรฐานรุ่นสปอร์ตและรุ่นท็อปที่มีฟีเจอร์ครบครัน พร้อมสีตัวถังที่หลากหลายให้เลือกตามสไตล์ของผู้ขับขี่ ตั้งแต่สีคลาสสิกอย่างขาวดำไปจนถึงสีเมทัลลิกหรือสีพิเศษที่เพิ่มความโดดเด่น สรุปแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ความปลอดภัยสมรรถนะและความสะดวกสบายเหมาะกับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่สามารถขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว และพร้อมลุยกิจกรรมกลางแจ้ง หรือการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง New Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทุกคันและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตทุกข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณทุกคนที่รับชม